สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพามาดูเจ้าโดเรม่อน AE เก้าสิบสอง ตัวนี้นะครับ นี่เลย เป็นรถโตโยต้าโคโรล่า AE เก้าสิบสอง นะครับโฉมโดเรม่อนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกัน อ่า นี่ครับ นี่ก็เป็นรถเกือบสามสิบปีแล้วล่ะครับเนี่ย วันนี้ไปทำแอร์มา ก็เลย เอามารีวิว มาถ่ายให้โชว์ มาถ่ายโชว์ให้ดู <laughs> ดูสภาพ สนิมเกลอะเลยครับ ความจริงก็พ่นกันสนิมมารอบหนึ่งแล้ว ดูจุดเนี้ย เขาซ่อมมานะ คัสซีก็เหมือนเขาเคาะเคาะโปะ เคาะ ปะปุอะไรเงี้ย ครับ มาดูรอบๆคันเนาะ เดี๋ยวมาลงรายละเอียด detail เรื่องแอร์ นี่มาอย่างนี้ รถเกือบสามสิบปีนะครับ จะเก็บอนุรักษ์มันไว้ก่อน ให้ลูกชายดู <laughs> อ่า สภาพ มันสวยแบบคลาสสิกนะ ทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยเห็นวิ่งตามถนน นะครับ เห็นถ้าวิ่งทีคนก็จะมองครับ เพราะว่ามันมันไม่ค่อยเจอไง คนเขาจะมองว่ารถอะไรสวยจังอะไรเงี้ย <laughs> สวยแบบคลาสสิก ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า เป็นไง แต่ล้อผมชัดผมเอาล้อของ Ford มาใส่ มันก็ลงตัวเลยเข้ากันได้ สวย อ่า เป็นไง ตอนนี้รื้อแผงจิ้งหรีดนะครับ เขาเรียกว่าแผงจิ้งหรีดชุดนี้ รื้อออกมาเพื่อจะเปลี่ยนบานพับตัวนี้ ได้มาจากเพื่อนสมาชิกในกลุ่มนะ กลุ่มคน คนรักรถโตโยต้าโดเรมอนน่ะ กลุ่มเฟสนี่ครับ เปลี่ยนใหม่เมื่อคืนนี้ครับ เปลี่ยนบานพับ ฝากระโปรงนะครับ แล้วก็ จะรื้อทำความสะอาดข้างในเนี่ย สภาพมันน้ำเข้า แล้วฝุ่นมันหมักหมมแล้วมันก็จะเป็นสนิมมันก็รื้อทำความสะอาดนี่ก็เปลี่ยนใหม่ บานพับซ้ายก็เปลี่ยนใหม่ ตรงนี้ฝากระโปรงไปกระแทกสี สีกระเทาะออกเลย ต้องซ่อมซ่อมใหม่ สีต้องทำใหม่อยู่แล้วครับ ตัวนี้เป็นเครื่องหัวฉีดวางใหม่นะครับ ซี เอ เอฟ อี เครื่อง รหัส ซี เอ เอฟ อี ของก็อาจจะเป็นเครื่องคาบู ทำไปเยอะครับตัวเนี้ย แต่ว่าอันนี้หม้อน้ำใหม่ ใหม่เลยครับ เบิกใหม่ คอมแอร์เป็นคอมบิวนะครับ อยู่ข้างล่างเนี่ย ครับ หม้อลมเบรกนี้ ก็น่าจะใหม่ใหม่เชียงกง เป็นรถติดแก๊สนะครับ แก๊สแบบดูดนะครับ แล้วก็ วันนี้ วันนี้เอาไปทำแอร์นะครับ ก็คือ แอร์มันไม่สู้แดดคือไม่ฉ่ำนะครับวันนี้เปลี่ยนคอยล์ร้อนใหม่ ไม่เชิงใหม่แล้วมันเป็น ของถอดแต่สภาพใหม่ มันมากับชุดไดเออร์นะครับแล้วก็ มากับท่อแอร์นะครับขาย ก็ขายยกชุดให้ ผมก็ซื้อยกชุดเลยมีท่อแอร์นะมีเซ็นเซอร์ด้วยนะครับเส้นนี้ มีท่อแอร์เส้นใหญ่ด้วยที่จะต้องวิ่งมาตรงนี้ แต่ผมไม่ใส่ผมเก็บ เก็บท่อแอร์ตัวท่อแอร์ใหญ่นี่ลงข้างล่าง ครับ เก็บลงล่างนะครับก็จะได้สวยงามไม่ไม่เลอะเทอะไม่เกะกะด้านบนนะครับ ปกติมันจะมีท่อแอร์มาอยู่ด้านบนเนี้ยพาดพาดมานี้มันเกะกะไง ไม่สวยอันนี้เราเก็บลงล่างเลย นี่มาเข้านี่เลยเนี่ยใต้ใต้ ใต้คานนี่เลยเนี่ย ครับ เส้นนี้นะครับ อันนี้ ส่วนตัวนั้นก็วิ่งเข้ามาข้างนี้ ก็เหมือนเดิม original นะครับ ของเดิม แผงคอยล์ร้อนมันไม่ตรงรุ่นมันเล็ก พอเล็กก็ ไม่ฉ่ำนะครับ ก็เลยจัดการใส่ใหม่ให้ตรงรุ่น แล้วก็รู ยึดน็อตพวกนี้ก็ใส่ ตรงรุ่นเลย original เลยรูน็อตเดิม น็อตน็อตจะไขออกก็หักคาก็ต้องมาตาบยึดใหม่ นะครับอันนี้ก็ ตาบใหม่นี่รอยรอย รอยที่เขายึดแอร์ตัวเก่านะครับแอร์คอยล์ร้อนตัวเก่าแล้วก็แก้ใหม่ ครับเลอะเทอะไปหมดเลย อันนี้พัดลมก็พัดลมเก่าเก่ามากด้วยเนี่ย อันนี้ซื้อมาแค่สองร้อย <laughs> เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนใหม่นะครับ เพราะว่ามันน่าจะใช้อีกนานนะเป็นสนิมอยู่แต่ว่าใช้ได้มันอึดนะครับอะไรโตต้า อึดมาก ก็ เดี๋ยวไปประกอบไฟหน้านะ ตอนนี้เรื่องแอร์จบไปแล้วเดี๋ยวไปประกอบไฟหน้า แต่ก่อนที่เขาโมมาก็ตอนนี้ก็มาอยู่ด้านนี้ นะผมก็ย้ายกลับมาที่เดิม ตีมันต้องอยู่ตรงนี้กับตรงนี้สองอันแต่ ครับก็ย้ายกลับมาให้เป็นเหมือนเดิม ก็เหลือระบบสายไฟเครื่องนะครับที่ยังต้องเก็บ มัน ต้องเก็บให้สวย ต้องเข้าอู่ตตอนนี้คุยกับช่างเขาไว้แล้วแหละ แต่ต้องหาโอกาสว่างวันไหนช่างว่างด้วยเราว่างด้วยเพื่อจะไปเก็บสายไฟ แล้วก็ให้เขาเก็บสายไฟแอร์ให้ด้วยว่าเพราะต้องไล่ระบบสายไฟเซ็นเซอร์ของแอร์เนี่ย เพราะตอนนี้มันยังไม่ได้ต่อไว้ อืมโอเคเดี๋ยว จะประกอบหม้อกรอง หม้อไส้กรองอากาศ ตอนนี้รื้อทำเองเดี๋ยวผมก็จะประกอบ ตัวนี้ยังต้องทำอีกเยอะครับ อ่า เป็นรถ โตโยต้า Corolla AE92 ซึ่งทุกวันนี้ค่อนข้างจะหาดูยากเริ่มจะผุหมดแล้วส่วนมากจะแยกชิ้นส่วนขายไง ตัวนี้ก็จะเก็บไว้ อ่ะ ค่อยๆซ่อมไป สีต้องทำใหม่สีหลังคาดูสภาพ นี่ไง ร่อนหมดแล้วครับ เดี๋ยวผมจะไปต้อง ขูดออกแล้วก็พ่นใหม่ จะพ่นเป็นสีดำอย่างเงี้ยฝากระโปรง ทำไปแล้วฝากระโปรง ทำเองครับ สีดำ แล้วก็ฝากระโปรงหลังก็ทำ ทำไปแล้ว สีดำ หลังคาจะทำเป็นสีดำ ส่วนตัว body ตัวประตู body กับประตูจะทำเป็นสีแดง กันชนนี่ก็จะทำเป็นสีดำ กันชนหน้ากันชนหลังนะ เดี๋ยวเราหา อะไหล่กันชนหน้าก่อน นะครับ สเกิร์ตถอดออกไปแล้วถอดเช็คว่ามันผุหรือเปล่า แชสซีผุหรือเปล่าก็ซุ้มล้ออะไรก็ไม่ผุครับ หรือว่าเขาปะผุมาแล้วหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าดูไม่มีผุ โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ